สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยต้องจัดแล้วต้องจัดค่ะ ผัดหมี่โคราช สาวไทยจะทำผัดหมี่โคราชนะคะ มาดูวัตถุดิบที่สาวไทยจะใช้นะคะ ก็มีนี่ค่ะเส้นจันทร์แบบนี้นะคะ แต่สาวไทยเอาออกมาแช่น้ำนะคะ ใช้ประมาณนี้ค่ะเพราะทานคนเดียวนะคะ แล้วก็หมูมีหมูสามชั้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มีกระเทียมมีน้ำนะคะ มีซีอิ๊วดำ เต้าเจี้ยว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ น้ำมะขามนะคะ มีแค่นี้เลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการลงมือผัดค่ะ เรามาใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ประมาณนี้นะคะ กระเทียมลงไปค่ะ เทียมหอมก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะคะ ให้สุก กลิ่นหอมมากนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ น้ำปลาลงไปค่ะ เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ น้ำเปล่าลงไปประมาณนี้นะคะ ค่อมถ้วย รอให้มันเดือด ใส่เส้นจันทร์ลงไปค่ะ รอให้มัน นุ่มนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปผัดค่ะ ไม่มีกุ้ยช่ายก็ใส่ต้นหอมแทนนะคะ มาแล้วผัดหมี่โคราช คนโคราชผัดนะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ ใครจะใส่พริกป่นลงไปก็ ก็ใส่ตามหลังได้นะคะ ใครไม่ใส่ก็ทานแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่จานค่ะ เดี๋ยวสาวไทยจะกินกับพริกป่นนะคะ เอาพริกป่นใส่ แซ่บๆ มาแซ่บด้วยกันนะคะ ผัดหมี่โคราช